วันนี้เราจะออกไปนอกสถานที่ตื่นเต้นมากครับ
เด็กๆเนี่ยชอบเล่นจักรยานแต่งจักรยานชอบเล่นสเก็ตบอร์ดที่ชอบเพราะว่าเหมือนมันเท่ดีครับผมเป็นคนที่ดื้อเงียบครับ
เงินก้อนแรกจากการทำงานเนี่ยมอบให้คุณแม่
ครับ ครับผม
ใช่ไหมมอบให้คุณแม่
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ให้เลยครับวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจคุณธรรม
สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราจะออกไปนอกสถานที่ตื่นเต้นมากครับเราจะพบกับพี่อะไรครับทุกคน ทั้งชีวิตไม่เคยเจอมาริโอเดี๋ยวเราจะไปหาพี่มาริโอ้ เมาเร่อกันครับครั้งแรกในชีวิตที่ได้สัมภาษณ์ตื่นเต้นมากไปดูกันดีกว่าครับจะเดินไปที่รถตู้ครับวันนี้เราโดยสารรถตู้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามก่อนว่ารถตู้มาหรือยังนะครับเราถามไม่ได้แล้วหรอครับเพราะว่าเขาไม่มีคนอยู่ ของไม่เยอะครับถ่ายทำน้อยครับผม ตอนนี้นะครับเราจะถึงไอคอนสยามแล้วนะครับตอนนี้รถติดอยู่แต่ตอนนี้มันใกล้มากแล้วแล้วเราประเมินเวลาว่าต้องถึงประมาณบ่ายสองนี่เพิ่งบ่ายโมงเองครับมาถึงก่อนเวลาอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องมีอะไรสนุกๆทำเยอะแยะเลยตอนนี้อยู่ไอคอนสยามแล้วไม่น่าเชื่อวันนี้รถเยอะมากนะแต่เราจะเจอพี่มาริโอหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าบ่ายโมงเองอะมาถึงเร็วเกินเดี๋ยวเราไปเดินเล่นดีกว่า พักกินข้าวก่อนครับหิวครับทีมงานทุกคนก็หิวเหมือนกัน ผมครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราจะไปดู location กันต่อครับว่าเราจะไปถ่ายทำคุณมาริโอที่ไหน เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวกันมาแล้วนะครับมีพลังแล้วตอนนี้กำลังจะรอเวลาครับเพิ่งบ่ายสองเองนัดไว้ตั้งสี่โมงห้าโมงสินัดไว้ห้าโมงเดี๋ยวรอเวลากันดีกว่าครับว่าตอนนี้เราจะทำอะไรกันดีเดินดู location อยู่สวยนะสวยนะ เมื่อกี้นะครับผู้ประสานงานโทรมาแล้วว่าเขามาถึงที่ไอคอนสยามแล้วเดี๋ยวเราจะต้องลงไปที่รถไปเอาของก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาผู้ประสานงานครับเพื่อจะเตรียมการต่อไปไปเลยครับ และแขกรับเชิญช่วงสนทนาอยู่กับเราแล้วครับขอต้อนรับคุณมาริโอ้ เมาเร่อครับสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่ยอดครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับวันนี้อาสสัมจันทบุรีต้องขอบคุณมาริโอนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราครับ
ยินดีครับขอบคุณอสามทนเหมือนกันครับเชิญผมมาครับ
โอ้โห <laughs> คนที่ตื่นเต้นทุกผู้ชมครับคนตื่นเต้นคือมัสยอดเองครับ <laughs> ติดตามผลงานอยู่ตลอดนะครับแต่ว่า
โอ้ขอบคุณครับ
วันนี้มาเจอตัวจริงนะครับวันนี้ขอเริ่มคำถามแรกก่อนนะครับ
ครับผม
มาริโอตอนเด็กๆนี่เป็นคนยังไงบ้างครับ
ผมเป็นคนที่ดื้อเงียบครับ
ดื้อเงียบคือเป็นยังไงครับ
ดื้อเงียบคือแบบว่าดูข้างนอกดูไม่ดื้อแต่ลึกๆก็คือดื้อครับ
อืม
เออแล้วก็คือแบบว่าเป็นคนคนเฮฮาครับสนุกสนานครับชอบเล่นกีฬาพวก extreme อะไรเงี้ยครับชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนที่ยังเป็นเด็กชายมาริโออยู่อะเราวาดฝันไหมว่าตอนโตเราจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตอนเด็กๆอะครับเป็นเด็กชายมาริโอก็วาดฝันว่าอยากเป็น คุณพ่อครับเพราะว่าพ่อเป็นนักธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยครับมีงานอยากจะทำเหมือนพ่ออยากเป็นพ่อครับ
ครับ เมื่อกี้น้องโอ้บอกว่าน้องโอ้ชอบเล่น extreme ตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย
ใช่ครับ
ถามนิดนึงสิ extreme นี่มันมันให้อะไรเราบ้างอะมันจะยอดเชื่อว่าเด็กวัยรุ่นที่ดูอยู่หลายคนก็ extreme เหมือนกัน
เออ extreme ของโอคือเด็กๆเนี่ยชอบเล่นจักรยานแต่งจักรยานชอบเล่นสเก็ตบอร์ดที่ชอบเพราะว่าเหมือนมันเท่ดีครับรู้สึกว่าเหมือนแบบอยากทำได้
แล้วเราไม่กลัวบาดเจ็บบ้างเหรอเล่น extreme มันก็ต้องมีบาดเจ็บบ้างนะ
ใช่ครับแต่มันก็ต้องแลกกันครับคือแบบอยากได้ท่าใหม่ๆก็ต้องยอมเจ็บตัวต้องยอมแบบลงแรงเจ็บตัวบ้าง
แล้วเราปกติโอ้นี่มีงานอดิเรกทำอะไรบ้างครับ
งานอดิเรกผมก็มีหลายอย่างนะครับเด็กๆคุณพ่อก็ปลูกฝังเรื่องของการสะสมพวกแบงค์จากประเทศต่างๆ
มีหนึ่งอย่างที่มัสยอดแอบทราบมาน้องโอ้ของเรานี่นะครับเคยเลี้ยงปลากัดด้วยปลากัดสวยงาม
โอ้โห จริงจังเลยครับเซอร์
ถามนิดนึงทำไมอะไรคือมูลเหตุสำคัญที่อยากเลี้ยงปลากัดสวยงาม
ก็จริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยก็คือแต่ละบ้านแถวบ้านผมคือทุกคนจะมีปลาเขาไม่รู้ทำไมเหมือนกันฮะ
<laughs> นั่นเลย
บ้านนี้ก็จะมีปลาตะเพียนบ้านนี้มีปลาหมอบ้านนี้เลี้ยงออสการ์อะไรเงี้ยของผมที่บ้านเนี่ยก็เลี้ยงหมดเลยครับหลายอย่างมากปลาหางนกยุงปลากระดีปลาสอดปลาบอลลูนปลาอะไรที่เขาเลี้ยงครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะก็คือมาเลี้ยงปลากัดปลากัดเนี่ยมันประหยัดเนื้อที่เพราะว่าเขาเลี้ยงในโหลเล็กๆได้แล้วเขาก็ไม่ต้องใช้ออกซิเจนครับก็เลยประหยัดคันนี้แค่ซื้อโหลอย่างเดียวก็คันนี้สนุกสนานเลยครับ
<laughs> ครับ ทุกอย่างเลย อืม ต่อยอดไปถึงการประกวดได้รางวัลระดับประเทศมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ไปประกวดมันก็ไม่ถึงกับประเทศครับอาจจะแบบจังหวัดเป็นงานประมงน้อมเกล้าครับตอนนั้นได้ที่สองมาครับ
อืมเป็นจังหวัด ที่สองโอ้โหอีกอันหนึงก็คือเห็นบอกเป็นคนชอบธรรมชาติปลูกต้นไม้ด้วยถามว่าน้องโอ้อยากจะฝากถึงความสำคัญเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรกับผู้ชมยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ โหผมว่าทุกวันนี้เนี่ยคือเราทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะดูแลแล้วก็ปกป้องทรัพยากรธรรมชาติเพราะว่าโลกเรามันก็ร้อนขึ้นทุกวันนะครับเราเองก็ใช้ทรัพยากรกันทุกวันแต่ว่าเราไม่เคยที่จะคืนธรรมชาติเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่าผมผมเคยล่าสุดเนี่ยได้ดูรายการก็เลยอินมากเลยครับเรื่องธรรมชาติตอนนี้โลกมันร้อนขึ้นทุกวันธรรมชาติมันลดน้อยลงอะครับใช่ครับมันหายไปหมดกลายเป็นพื้นที่ป่าก็ลดน้อยลงก็ก็เลยคิดว่าเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือกันคนละไม่มากก็น้อยอะครับอย่างโอเองก็แบบบางทีอย่างแค่ง่ายๆก็คือการไปเที่ยวหรือไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาถุงผ้าไปเพื่อการที่จะลดพวกถุงพลาสติกอะไรเงี้ยครับอย่างไปร้านกาแฟไปดื่มกาแฟก็พยายามพกแก้วไปก็ง่ายกว่ากลับมาบ้านล้างก็ช่วยให้โลกมันไม่ร้อนขึ้นร้อนขึ้นอย่างนี้ใช่ครับถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกันปลูกต้นไม้ก็ดีครับ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ไม่ ไม่ร้อน ประโยคนี้ดีนะครับถ้าพวกเราคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วเราปล่อยให้คนอื่นทำเดี๋ยวคนอื่นก็ทำเราไม่ต้องทำก็ได้มันก็ไม่มีวันสำเร็จสักทีทุกคนต้องช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกัน
อยากให้คิดว่ามันเป็นโลกของเราอะมาสเตอร์มันก็มันก็เป็นโลกของเราจริงๆครับไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของมาสเตอร์ไม่ใช่ของใครแต่ว่ามันเป็นของพวกเราทุกคนเราก็ต้องช่วยกันครับ
นะครับ มันเป็นเรื่องของเราใช่ อืม ของทุกคน คุณมาริโอเนี่ยผ่านงานวงการบันเทิงมามากมายหลายอย่างเหลือเกินนะครับถามสั้นๆเสน่ห์ของวงการบันเทิงคืออะไรในความคิดของเราเนี่ย
ครับผม ในความคิดของผมเสน่ห์ของวงการบันเทิงอะครับก็คือเป็นอาชีพที่คนจะบอกว่าเต้นกินรำกินฮะเออแต่ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยเพราะว่าผมคิดว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากๆไม่มีอาชีพไหนที่สามารถทำให้คนดูที่บ้านแบบว่าเศร้าๆเครียดๆแล้วหัวเราะได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นอาชีพที่ส่งเสริมคนดูแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของทั้งเรื่องของคติสอนใจอะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในอาชีพอื่นครับครับ
อืม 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 ทุกอย่างที่เราทำมันก็ต้องมีอุปสรรคบ้าง
ใช่ครับ
ไม่มากก็น้อยเวลาโอ้เจออุปสรรคต่างๆเนี่ย
ครับผม
เราแก้ปัญหาหรือรับมือกับมันยังไงบ้าง
เวลาผมเจออุปสรรคเหรอครับก็จะพยายามสนุกกับมันนะครับ
อืม
เวลาเจออุปสรรคก็จะพยายามไม่ค่อยเครียดอะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเราเจองานที่เครียดเราก็ต้องทำไอ้เครียดให้มันสนุกให้ได้ครับหาวิธีต่อให้มันเครียดแต่ว่าเราจะคิดกลับกันหาทางออกที่มันสนุกอะพอมันเครียดเราก็ไม่อยากทำแล้วสนุกกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ อุปสรรคมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่เราก็เปลี่ยนสิ่งที่มันเครียดๆให้เป็นสิ่งที่สนุกซะ
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเราจะทำไงให้มันผ่านไปได้
ใช่มันก็ แล้วก็อีกอย่างมาเซอร์ที่ผมทำตลอดเลยครับคือผมเคยได้ยินผู้ใหญ่สอนผมคำหนึ่งว่าจำไว้ว่าเวลาที่เราลำบากหรือว่าเราเหนื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มันกำลังบิ้วตัวเราอยู่เรากำลังเดินทางไปสู่ความสำเร็จอีกแบบหนึ่ง
อืม
ถ้าเราคิดว่าโอ้โหลำบากเครียดแล้วเราไม่ทำคราวนี้มันก็จะไม่เกิดอะไรเลยไอ้ตอนที่มันเหนื่อยเนี่ยแหละมันจะมันจะทำให้เราแกร่งขึ้นมันจะทำให้เราเดินหน้าไปแล้วมันจะมันจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่าครับ
อืม ขอขออนุญาตถามนะครับ คุณมาริโอ้นับถือศาสนาอะไรนะครับ
ครับ คริสครับผมเป็นคนคริสครับ
คริสต์อ่า มาสยอก็เป็นคนคริสต์เหมือนกันนะครับ ศาสนาคริสต์นี่คำสอนหลักก็คือเรื่องของความรัก
ครับผม
อ่า งั้นมาสยอถามสั้นๆ
ครับ
น้องโอคิดว่านิยามคำว่าความรักของน้องโอเนี่ยมันหมายถึงอะไร
ความรักของผมมันจริงๆเป็นคำถามที่ยากมากครับมาสเตอร์แต่ว่านิยามความรักของผมมันมันมันกว้างมากครับผมรู้สึกว่ามันหล่อเลี้ยงเราครับถ้าเราทำอะไรแล้วมันไม่มีความรักมันทุกอย่างมันก็ไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ครับ
ครับ อืม
เหมือนผมมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็ผมว่าเกือบทั้งหมดเลยมันมันหล่อเลี้ยงมาด้วยความรัก
ครับ
จากคุณพ่อคุณแม่จากครอบครัวจากพี่ๆผมที่อยู่รอบข้างนี่แบบเออเป็นกำลังใจเป็นความรักที่แบบว่า หล่อเลี้ยงเราขึ้นมาให้เราเป็นตัวเราอะครับแล้วมันมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากเลยที่ที่ทำให้เราแบบสู้ต่อไปมันจะเหนื่อยแค่ไหนก็ได้แต่เรามีคนเหล่านี้อยู่ความรักของเราที่เราแบบที่เขาอยู่รอบเรามันทำให้เราเติบโตทำให้เราแบบ
อืม อืม
กล้าที่จะไปทำอะไรต่างๆครับมันก็เลยเป็นสิ่งเป็นผมผมมองว่าความรักมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ครับ
โอ้เคยบอกไว้ว่าเงินก้อนแรกจากการทำงานเนี่ยมอบให้คุณแม่
ครับ ครับผม
ใช่ไหมมอบให้คุณแม่
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ให้เลยครับผมล้อเล่นครับล้อเล่น
อ๋อแวว <laughs> โอเค
ให้ครับให้ครับ
อ๋อยังให้อยู่แล้วสถาบันครอบครัวณปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ผมเห็นที่ถามคำถามนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าเด็กหลายคนเนี่ยจะไม่ค่อยให้ความสำคัญและจะเห็นเพื่อนโดยเฉพาะวัยรุ่นจะเห็นเพื่อนสำคัญสำคัญกว่า
อ๋อ ใช่ครับ
พ่อแม่พูดอะไรจะไม่ค่อยฟังเลยอยากให้โอ้สอนน้องๆนิดนึงว่าคำสอนของพ่อแม่ที่เขาพยายามพูดให้เราฟังทุกวันจนเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อ
อืม ตัวพี่เองก็เป็นเหมือนกันครับบางทีเวลาหม่าม้าหรือว่าแม่เขาพูดอะไรบางทีเขาจะพูดซ้ำๆจะพูดอยู่นั่นเลยครับเหมือน
อืม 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 เรื่องเดิมๆซ้ำๆเนี่ยอืม
ใช่เหมือนครูเวลาสอนเราก็จะพูดเห็นเราไม่ดีเขาก็จะพูดซ้ำๆบางทีเราก็รู้สึกว่าทำไมต้องพูดบ่อยจังเราจะรู้สึกว่าแบบแอนตี้หรือเราจะรู้สึกแบบผลักออกเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาพูดเยอะจังพูดแล้วก็พูดอีกพูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะ
เรื่องเดิมๆครับ เรื่องเดิมๆซ้ำๆอืม
ใช่ครับแต่ว่าให้ฟังไว้แล้วอย่าเถียงเขาครับอย่าเพิ่งใช้ปากเลยใช้หูก่อนดีกว่าเก็บสิ่งที่เขาพูดมาก่อนดีกว่าแล้วก็อย่าเพิ่งแอนตี้ต่อให้เขาพูดหลายๆครั้งก็ต้องเข้าใจว่าวันหนึ่งอะเดี๋ยวเราเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวเราก็เป็นแบบเขาแหละ
ครับ อืม
เขาก็เคยเป็นเด็กมาก่อนไม่ใช่ว่าเขามาถึงเขาโตขึ้นมาแล้วเขาพูดเป็นคนพูดเยอะๆอย่างนี้ไม่ใช่เขาก็เคยเป็นเด็กวัยรุ่นมาเหมือนเราแหละ
อืมอืม ครับ
แต่เขาผ่านชีวิตมาหมดแล้วครับเขาเจอสิ่งที่แบบอุปสรรคเจอความสำเร็จความล้มเหลวมาในชีวิตหลายอย่างเขาหกล้มคลุกคลานมายิ่งกว่าเราฟังไว้ก่อนละกันครับอย่าเพิ่งแอนตี้เก็บเอาไว้โอเชื่อว่าทุกอย่างที่พ่อแม่พูดอ่ะมันมันจะเป็นประโยชน์กับเราในวันไม่ว่าวันนี้หรือวันข้างหน้ายังไงก็เป็นประโยชน์
ครับ ถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่พูดหรอกมาริโอช่วยฝากคุณธรรมสักหนึ่งเรื่องให้กับเด็กๆเยาวชนหรือผู้ชมทั่วไปก็ได้ครับ
ครับ สำคัญที่สุดเลยครับยุคนี้ผมว่าอยากให้ ระลึกถึงผู้มีพระคุณเรา เพราะว่าโอเชื่อว่าใครที่รักพ่อแม่แล้วก็ดูแลพ่อแม่ครับ ไม่มีวันไม่มีวันจะลำบากหรอกครับ
พ่อแม่ของเรานะครับ ต่อให้ท่านบ่นพูดเรื่องเดิมซ้ำๆแต่สุดท้ายมันอยู่บนพื้นฐานของความรัก
ก็โอเองก็เป็นคนที่มาจากโรงเรียนคาทอลิกเหมือนกันครับ ผมเรียนที่โรงเรียนเซนต์โดมินิกนะครับ
ครับ
เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราตอนเรา happy หรือเรามีความสุขเราจะไม่ค่อยได้คิดถึงพระเท่าไหร่แต่ตอนที่วันไหนเราเศร้าหรือว่าเราท้อแท้ในชีวิตเนี่ยจะจะคิดถึงพระทันทีเลย
ครับ ครับ
ครับผมผมก็เลยอยากบอกว่าอย่าลืมคิดถึงพระอย่าลืมไปหาพระด้วยครับสวดมนต์แล้วก็อย่าลืมแบบว่าให้เวลากับพระโดยวันหนึ่งเรามีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ต้องอย่าลืมระลึกถึงพระตลอด
วันนี้อัสสัมชัญธนบุรีต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราครับ คุณมาริโอ้ เมาเรอร์ครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับมิสเตอร์ยอดครับขอบัคุณครับ
บ
Glory to thee, Montfort, the loving preacher of Jesus Cross and Mary's Rosary.
วัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจคุณธรรม
หากฉันจะรัก รักใครสักคน
ถ้าเราจะออกมาเป็นนักแต่งเพลงเฮ้ยเรียนครุศาสตร์ก็ได้เหมือนกันฮะเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ไปเจอแบบเป็นโมเดิร์นด็อกโยคีเพย์บอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยสบายใจแล้วก็กลับมา